ค่ะสำหรับโมดูลเสริม Sales Anywhere นะคะก็จะเป็นโมดูลที่เข้ามาช่วยการทำงานทางฝั่งเซลล์นะคะให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น โดยมุ่งเน้นให้เซลล์ที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานเชื่อมต่อกับโปรแกรม Sage 300 ERP ที่เป็นโปรแกรมหลังบ้านได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่ เรายังไม่ได้มีการใช้ตัวโมดูล Sales Anywhere กันก่อนนะคะว่า flow การทำงานของลูกค้าโดยส่วนใหญ่นะคะทำงานลักษณะยังไงบ้างนะคะ โดยปกติถ้าเป็น Flow Standard นะคะการทำงานทางฝั่งเซลล์เนี่ยเราจะทำในโมดูลที่ชื่อว่า OE นะคะซึ่งก็จะทำตั้งแต่การเปิด quotation เปิด order ทำ shipment invoice ต่างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นภาพของการทำงานของ Flow Standard นะคะ คราวนี้ในกรณีที่เรามีการใช้ในส่วนของโมดูลเสริมที่ชื่อว่า Sales Anywhere ก็จะเปลี่ยนบทบาทนะคะจากการทำงานในโมดูล OE ไปทำงานบนโมดูลที่ชื่อว่า Sales Anywhere แต่ Sales Anywhere เนี่ยเขาจะต่างจาก OE แบบของ Sage 300 ตรงที่ว่าสามารถทำงานบนแท็บเล็ตนะคะทำงานบนมือถือได้นะคะซึ่งก็สามารถทำได้ตั้งแต่การเปิด quotation เปิด order นะคะสามารถที่จะลิงก์ในเรื่องของ price list จากโปรแกรม Sage 300 เข้ามาในมือถือในแท็บเล็ตได้ด้วยนะคะพอออกเอกสารต่างๆเหล่านี้เสร็จปุ๊บนะคะข้อมูลจากโมดูล Sales Anywhere ก็จะถูกส่งไปเก็บในโมดูล OE นะคะแสดงว่าบทบาทของโมดูล OE เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนจากการบันทึกเป็นโมดูลที่ทำหน้าที่ในการรับข้อมูลแทน นะคะแล้วก็ไปดูในเรื่องของ report ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเซลล์นะคะ ค่ะสำหรับมือถือและแท็บเล็ตนะคะที่สามารถรองรับโมดูล Sales Anywhere เนี่ยก็จะรองรับได้ตั้งแต่ Android 5 เป็นต้นไป นะคะส่วน iOS ก็จะได้ตั้งแต่ iOS 8 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับส่วนของเวอร์ชัน Sage 300 นะคะ Sage 300 เนี่ยจะรองรับได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 2014 จนถึง 2020 นะคะส่วนเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้ตั้งแต่เวอร์ชัน 2012 เป็นต้นไปค่ะ ค่ะสำหรับ transaction นะคะที่สามารถออกในโมดูล Sales Anywhere ได้เนี่ยก็สามารถออกได้ตั้งแต่ใบเสนอราคานะคะ Sales Order นะคะ2เอกสาร ใบนี้นะคะก็สามารถที่จะเชื่อมต่อในเรื่องของ Price List กับโปรแกรม Sage 300 ได้นะคะสามารถทำในเรื่องของการออก Invoice ให้ลูกค้าได้นะคะ หลังจากที่เรามีการเปิด Sale Order นะคะเปิด Quotation เปิด Invoice เนี่ยสามารถที่จะแชร์เอกสารนะคะส่งผ่านทางอีเมล ผ่านทาง LINE นะคะหรือถ้าลูกค้าเป็นชาวต่างประเทศนะคะก็สามารถที่จะส่งผ่านทาง WeChat หรือว่า WhatsApp ได้นะคะกรณีที่เซลล์หน้างานเขาต้องการที่จะทำในเรื่องของการรับเงินนะคะก็สามารถที่จะทำรับเงินได้ นะคะผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะคะ ถ้าหากต้องการที่จะติดตามนะคะหนี้นะคะหรือว่ายอดหนี้คงค้างของลูกค้าแต่ละรายเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ในเรื่องของ Dunning นะคะโชว์ในเรื่องของ Aging ของลูกค้าแต่ละรายนะคะเซลล์ก็สามารถเอาไปติดตามยอดหนี้ที่คงค้างได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับฟีเจอร์เพิ่มเติมนะคะในปี 2019 แล้วก็ในปี 2020 นะคะฟีเจอร์แรกก็คือจะเป็นเรื่องของรูปภาพนะคะใน โมดูล Sales Anywhere เนี่ยนอกจากจะเห็นในเรื่องของ Item Code แล้วก็จะมีรูปภาพเพิ่มเติมขึ้นมาให้ แล้วก็สามารถนำรูปภาพนะคะไปออกในเรื่องของ Quotation ออกในเรื่องของ Sales Order ได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ Capture นะคะลายเซ็นของลูกค้าไปแปะนะคะในการออก Report Quotation ออก Sales Order ได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะ จำกัดในเรื่องของการใช้งาน Sales Anywhere ให้กับ User นะคะที่เป็นเซลล์แต่ละท่านนะคะ จำกัดในเรื่องของ Customer นะคะบางทีเซลล์แต่ละท่านก็ดูแลลูกค้าคนละกลุ่มนะคะจำกัดการมองเห็นได้ด้วยนะคะจำกัด Item Code ที่เซลล์แต่ละท่านขายได้นะคะแล้วก็จำกัด Location นะคะที่เซลล์แต่ละท่านต้องทำการตัดสินค้าออกนะคะก็สามารถที่จะจำกัดตามเซลล์ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ทั้งหมดที่ถูก add เพิ่มเติมในปี 2019 แล้วก็ปี 2020 นะคะ ค่ะสำหรับโมดูลเสริมต่อไปนะคะก็จะเป็นโมดูลที่ชื่อว่า Inventory Barcode Module นะคะโมดูลนี้หลักๆก็มุ่งเน้นนะคะมาช่วยงานทางฝั่งของ Warehouse นะคะแล้วก็ฝั่งของ Production นะคะหลักๆก็คือจะมีการไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นเครื่อง handheld นะคะแล้วก็ barcode แล้วก็สแกนข้อมูลนะคะลิงก์ข้อมูลกลับไปยังโปรแกรม Sage 300 ERP ได้นะคะ สำหรับ Key Feature นะคะในส่วนของ Inventory Barcode เนี่ยเขาจะแทรกซึมไปในทุกๆโมดูลนะคะที่มีจังหวะในเรื่องของการแตะสต็อกที่เป็นขา in แล้วก็ขา out นะคะถ้าเป็นโมดูล Purchase Order เขาก็จะแตะ ในเรื่องของตั้งแต่การรับสินค้าเข้าหรือมีการคืนของ นะคะถ้าเป็นโมดูล OE ก็จะแตะในเรื่องของการส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะการทำ shipment หรือการทำ return ของนะคะกรณีที่ เป็นโมดูล Inventory นะคะ Control ก็จะแตะได้ตั้งแต่จังหวะของ Stock Transfer Internal Usage Physical Count นะคะ Receive Shipment Return นะคะแล้วก็ทำ Assembly Disassembly นะคะ ส่วน Manufacturing นะคะในกรณีที่ลูกค้าบางท่านมีการใช้โมดูล Manufacturing นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ตั้งแต่ ในส่วนของการทำ issue receive นะคะการจังหวะคำสั่งในเรื่องของ back flush ในเรื่องของการบัง นะคะ สำหรับ Main Benefit นะคะ Main Benefit หรือว่าประโยชน์นะคะที่ได้รับจากการใช้โมดูล Inventory Barcode นะคะอย่างแรกเลยก็คือจะได้ในเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วก็ Resource นะคะสาเหตุที่ประหยัดเวลาได้เนี่ยเนื่องจากว่าจากเดิมปกติหน้างานเขาก็จะไม่ได้มีตัวช่วยในเรื่องของการทำงานนะคะโดยปกติส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็จะมีการส่งเอกสารไปให้กับแอดมินหน่วยงาน Warehouse หรือ Warehouse เองอาจจะต้องมาคีย์งานย้อนหลังเพื่อทำการตัดสต็อกนะคะแต่ถ้า Warehouse มีอุปกรณ์ในการลิงก์ข้อมูลเชื่อมต่อกับโปรแกรม Sage 300เนี่ยอันนี้เขาก็ไม่ต้องคีย์งานละนะคะก็สามารถที่จะ sync ข้อมูลได้ตรงๆนะอันนี้ก็จะทำให้ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะคะ Resource ก็สามารถที่จะใช้ User ที่เป็น Warehouse หน้างานได้เลยนะคะโดยที่บางทีก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมี Admin Warehouse จำนวนมากๆมาคอยคีย์งานช่วยนะคะ ทันทีที่เรามีอุปกรณ์ที่เป็นเครื่อง handheld นะคะ เราก็สามารถที่จะ accurate inventory ก็คืออัปเดตข้อมูลแบบ real time ได้นะคะในการที่จะแตะ stock in out นะคะ เวลาที่เราอัปเดตข้อมูลแบบ real time แล้วหน้างานเนี่ยเขาเป็นคนทำงานเองนะคะ user error ก็ย่อมที่จะน้อยลงนะคะดังนั้นเวลาที่เราจะส่งของให้กับลูกค้านะคะความเป็นไปได้ในการที่จะส่งของที่ถูกต้องมีโอกาสสูงนะลูกค้าก็ย่อมที่จะพึงพอใจตามมานะคะ สำหรับในเรื่องของเวลาในการ implement ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะติดตั้งอยู่ที่ 1 วัน training ก็จะอยู่ที่ 1-2 วันนะคะการ get requirement ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-5 วันนะขึ้นอยู่กับรายละเอียดนะคะอันนี้ก็จะสามารถที่จะขึ้นงานในส่วนของ Module Inventory Barcode ได้ละ ค่ะ สำหรับรูปแบบการทำงานนะคะส่วนของ Inventory Barcode นะคะหลักๆเลยนะคะเวลาทำงานร่วมกันกับโปรแกรม Sage 300เนี่ยเราก็จะทำงานผ่านในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ต นะคะสิ่งที่เราจะต้องมา add เพิ่มเติมนะคะก็คือโมดูล Inventory Barcode แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มในเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่เป็นเครื่อง handheld นะคะหรืออาจจะใช้เป็นมือถือก็ได้นะคะที่เป็นของบริษัทที่เอาไว้ใช้สำหรับให้หน้างานเนี่ยเขาสแกนในเรื่องของ barcode นะคะแล้วก็มีการที่จะซื้อฟอนต์นะคะ ฟอนต์ในที่นี้ก็สามารถที่จะรองรับฟอนต์บาร์โค้ดตั้งแต่บาร์โค้ดแท่ง QR code นะคะหรือบางที่เรามีการใช้ฟอนต์ GS1 ที่เป็นฟอนต์สากลนะคะที่ทั่วโลกเขารู้จักอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะนอกจากนี้ก็ ยังสามารถที่จะปริ้นในเรื่องของบาร์โค้ดไปแปะตามแต่ละ item code นะคะหรือจะให้ทางฝั่ง FMS เนี่ย Customize ในเรื่องของแอปพลิเคชัน Generate Barcode ขึ้นมาก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้แอปพลิเคชันตัวนี้ทำหน้าที่ในการ generate barcode เพื่อให้ได้ barcode แล้วก็ค่อยไปแปะสินค้าอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับ license นะคะ license เนี่ยตัวโมดูล Inventory Barcode ก็จะใช้ license ของ Sage 300 LANPAC อยู่ที่ 1 LANPAC เท่านั้นนะคะสำหรับในการเชื่อมต่อข้อมูลนะคะ ในส่วนของโปรแกรม Sage 300 นะคะโปรแกรม Sage 300 เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ตั้งแต่เวอร์ชัน2014 นะคะจนถึงเวอร์ชัน2020 เลยนะคะ Windows Server ก็จะรองรับตั้งแต่ Windows Server เวอร์ชัน2012 นะคะ ส่วนเครื่อง Handheld นะคะ Handheld ก็จะได้ตั้งแต่ Android 4.4 Windows CE Windows 10 นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในเรื่องของตัว barcode แท่งนะคะ ในกรณีที่เป็น barcode แท่งเนี่ยก็จะมีการแยกนะคะ 1 แท่งต่อ 1 value นะคะก็จะแบ่งออกเป็น item เป็น quantity เป็น lot นะคะ อันนี้ก็จะต้องมีการสแกนอยู่ที่ 3 ครั้ง นะคะ ส่วนในกรณีที่บางบริษัทมีการใช้ฟอนต์ที่เป็น GS1 นะคะ GS1 เนี่ยเขาจะเป็นฟอนต์สากลที่ทั่วโลกเขารู้จักนะคะ ก็คือหมายความว่าสแกนแล้ว เครื่องเขารับได้หมดทั่วโลกนะคะ ก็จะมีการจัดเรียงข้อมูลนะคะ โดยเริ่มต้นจาก item quantity แล้วก็ lot นะคะ ส่วนถ้าส่วนไหนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นที่ item อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน หรือจะมีแค่ item กับเราตามด้วย quantity ก็ได้นะคะ แต่รูปแบบการจัดเรียงจะต้องเรียงตาม pattern นี้นะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างหน้าจอ Inventory Barcode Screen นะคะ ในกรณีที่เรามีการใช้เครื่อง Handheld นะคะ สังเกตได้ว่าหน้าจอสกรีนเนี่ยเขาก็จะเป็นไอคอนนะคะที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็หน้าจอเนี่ยเขาจะไม่ได้ซับซ้อนมากเหมือนกับ หน้าจอตอนที่เราจะบันทึกตัวโปรแกรม Sage 300 นะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้หน้างานเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะทำรับสินค้าจาก PO เราก็เพียงแค่เลือกไอคอนที่เป็น PO Receipt นะคะ พอเราเลือกกดไอคอนที่เป็น PO Receipt ปุ๊บนะคะ ก็จะมีอีกหน้าจอสกรีนหนึ่งขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะรับจาก PO 1 ใบ หรือจาก PO หลาย ๆ ใบ นะคะ เราก็เพียงแค่ไปกดปุ่ม นะคะ หลังจากนั้นหมายเลข PO นะคะ ก็จะทำการสแกนหรือว่าจะทำการ search หาก็ได้นะคะ ว่าเราจะเลือกใช้เป็น PO number หมายเลขอะไร นะคะ หลังจากนั้นค่ะ item นะคะ เราก็สามารถที่จะสแกนได้เช่นเดียวกันนะคะ ระบบเขาก็จะไปช่วยหาให้ว่าสิ่งที่เราจะทำรับจะเป็น item code ไหน โดยที่ user ก็ไม่ต้องไปหาเอง นะคะ ถ้ามีบาร์โค้ดที่เป็นในเรื่องของปริมาณ ก็สามารถที่จะสแกนระบบเขาก็สแตมป์ในเรื่องของปริมาณนะถ้ามีบาร์โค้ดที่เป็นเรื่องของล็อตระบบก็จะไป stamp lot ให้เลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะจากหน้าจอที่เป็นสกรีนของเครื่อง handheld นะคะ ค่ะ สำหรับโมดูลต่อไปนะคะที่เป็นโมดูลเสริมขึ้นมาก็จะเป็นโมดูลที่ชื่อว่า Manufacturing Module นะคะโมดูล Manufacturing Module เนี่ยจะเป็นโมดูลที่เอาไว้ช่วยงานในหน่วยงานของ Production นะคะ สำหรับการทำงานของโมดูล Manufacturing Module เนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการสร้าง BOM ก่อนนะคะ เวลาที่เราทำการสร้าง BOM นะคะ1 item เราจะมีกี่ BOM ก็ได้นะคะหรือเราจะมีกี่ revision number ก็ได้นะคะนอกจากนี้ยังมีในเรื่องของ status เข้ามาช่วยควบคุมนะคะเพราะว่าบาง BOM ก็อาจจะยังอยู่ระหว่าง การ revise นะคะหรือเพิ่งเริ่มต้นที่จะจัดทำแต่ถ้า BOM ไหนที่พร้อม ที่จะส่งนะคะไปออกใบสั่งผลิตได้เลยนะคะเราก็เพียงแค่เปลี่ยน status ให้เป็น approve นะคะเพียงแค่นี้ก็ BOM เหล่านั้นที่มี status approve เนี่ยก็จะถูกดึงไปเปิดใบสั่งผลิตได้นะคะ ในส่วนของ BOM นะคะก็ยังสามารถที่จะเก็บในเรื่องของ operation ได้ด้วยนะคะในส่วนของ operation ก็หมายถึงในเรื่องของกระบวนการการผลิต ในหนึ่งกระบวนการการผลิตเราจะมี process ย่อยๆ กี่ process ก็ได้นะคะในระบบเนี่ยเราจะเรียก process ย่อยๆ เหล่านั้นว่า work center นะคะ ในหนึ่ง work center เราจะสามารถเก็บในเรื่องของ setup time นะคะ run time ได้ด้วยนะคะว่า work ในเรื่องของ work center นี้มีระยะเวลาในการผลิตเท่าไหร่นะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บในเรื่องของ resource นะ resource ก็คือต้นทุนที่เป็นส่วนของค่าแรงนะคะโสหุ้ยการผลิตแล้วก็ utility ต่างๆ นอกจากนี้ยังเก็บต้นทุนในเรื่องของการใช้งานเครื่องจักรได้ด้วยนะคะว่าแต่ละ work center เนี่ยเรามีการใช้ tool อะไรบ้างนะคะ ค่ะ ในส่วนของ BOM ค่ะ BOM เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ component นะคะ component นะคะแต่ละตัวก็จะบอกว่า BOM แต่ละ BOM เนี่ยมีการใช้ component อะไรบ้าง ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนด basis ได้นะคะว่าผันแปรหรือว่าเป็นแบบ fix นะคะระบบเขาก็จะไปคำนวณนะคะสัดส่วนของ BOM เนี่ยตามจำนวนที่เราสั่งผลิตได้นะคะแล้วก็กำหนด location ได้ด้วยนะคะว่า component แต่ละตัวเนี่ยเราต้องการที่จะให้ตัดจาก location อะไร กรณีที่การผลิตของเรามี co-product ก็คือผลพลอยได้จากการผลิตนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะกำหนด co-product ได้ด้วยนะคะ ระบบเขาก็จะทำหน้าที่ในการรับ co-product ในจังหวะที่เราทำการรับเข้า WIP หรือว่ารับเข้า FG เป็นต้นค่ะ สำหรับ process การทำงานนะคะ ส่วนของโมดูล Manufacturing เดี๋ยวเรามาดูแบบ full mode full process กันก่อนนะคะ ในการทำงานของ Manufacturing เนี่ยเริ่มต้นเราก็จะมาเริ่มต้นทำที่ MO entry MO entry ก็คือใบสั่งผลิตนะใบสั่งผลิตเนี่ยเขาก็จะทำงานเชื่อมต่อกับ BOM นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเลือก item ที่เราจะผลิตว่าเป็น item อะไร BOM ไหนเนี่ยข้อมูลทุกอย่างที่เรากำหนดไว้ใน BOM เนี่ยจะถูกดึงมาที่ใบสั่งผลิตทั้งหมด นะคะ พอเราได้ใบสั่งผลิตเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะปล่อยเข้าสู่ในเรื่องของกระบวนการทำ issue นะคะหรือการทำ receive และอันนี้เราก็สามารถที่จะอ้างอิงนะคะ MO แต่ละหมายเลขแล้วก็ทำการเบิก material นะคะกรณีที่มีการคืน material ก็สามารถทำ return ได้นะคะทำ receive ได้นะคะกรณีที่เราผลิตเสร็จนะคะเราก็ทำการ close MO นะคะการ close MO ก็คือ เป็นเหมือนกับ บอกระบบนะคะว่าใบสั่งผลิตเนี้ยผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระบบก็จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลนะคะว่าใบสั่งผลิตนี้ผลิตเสร็จแล้วนะคะเสร็จแบบไหนเสร็จแบบ 100% ตามที่สั่งหรือว่าน้อยกว่า นะคะอันนี้เราก็สามารถจะมา track กลับได้ด้วยว่า MO ใบนี้ นะคะมีการ complete อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะมี transaction อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องแล้วต้นทุนการผลิตในแต่ละ MO นะคะใช้อะไรไปบ้างปริมาณเท่าไหร่นะคะแตกต่างจาก standard cost อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับในกรณีที่ลูกค้าบางท่านนะคะมีกระบวนการการผลิตระยะสั้น นะคะคือภายในวันเดียวจบอย่างเงี้ยนะคะเราก็สามารถที่จะใช้ตัวช่วยที่เป็นฟังก์ชันเราเรียกว่า Black Flush ได้นะคะ Black Flush เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่สามารถทำครั้งเดียวแต่ได้ทั้ง issue และ receive พร้อมๆกันนะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปทำทีละจังหวะ ถ้าเป็น process ข้างบนเนี่ยเราสังเกตได้ว่าเราจะต้องทำทีละครั้ง issue ทำครั้งหนึ่ง receive ทำครั้งหนึ่ง นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ Black Flush เนี่ยเราสามารถที่จะได้ทั้ง issue แล้วก็ receive ไปพร้อมกัน นะคะแล้วก็ไป close MO ได้เลยอันนี้ก็จะช่วยทำให้ user เนี่ยประหยัดเวลาได้มากขึ้น นะคะ ในกรณีที่เราอาจจะมีบางเคสว่าเราสามารถใช้กันบังได้ กันบังเนี่ยก็จะเป็นคำสั่งในเรื่องของการทำ issue การทำรับเข้าเหมือนกันนะคะแต่ไม่จำเป็นจะต้องมี MO นะคะซึ่งจะแตกต่างจาก Black Flush ที่จำเป็นจะต้องอาศัยหมายเลข MO ในการอ้างอิงในการที่เราจะสั่ง issue แล้วก็ receive แต่กันบังเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้นะคะก็สามารถที่จะทำ issue ทำ receive ไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะกันบังก็จะไปเหมาะกับ process บาง process เช่นกระบวนการ reprocess นะคะอย่างเช่นการ reprocess ของสารเคมีบางตัวเนี่ยเพียงแค่เติมน้ำเข้าไปนะคะ item code หนึ่งก็จะกลายเป็น item code ใหม่ขึ้นมาอันนี้เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากคำสั่งกันบังได้นะคะโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดใบสั่งผลิต นะคะแล้วก็ไม่ต้องไปมีกระบวนการในเรื่องของการ close MO นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ